หนึ่งเจ็ด สี่หกเจ็ด และ สี่เก้าสี่ และ สี่ศูนย์เจ็ดฮะอ้าวเตรียมความพร้อมครับในรอบนี้นักกีฬาพร้อม
Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ทำไม <laughs>
นักกีฬาเก้าท่านครับ
มันยังมีฐานอยู่ ออกไปแล้วครับเบอร์อะไรเอ้าเจ้าแชมป์สวนแชมป์สวนนำอยู่ครับพี่แมทครับ
สี่ศูนย์เจ็ดครับ น้องวิชยชาญ
ฮะ วิชยชา
วิชยชาอ่า
วิชยชานำอยู่อันนี้เป็นแชมป์สวนไหนนะพ่อสวนลุมหรือสวนรถไฟอ๋อแชมป์สวนรถไฟ
เช็คกินก่อนอ่า
ไม่ธรรมดา คนที่ผ่านแชมป์สวนมาแล้วครับเขาก็จะผ่านสนามในรูปแบบนี้มาแล้วนะซึ่งนั่นหมายความว่าที่นี่เข้าทาง เอ่อเป็นตัวแทนจากสวนเลยนะฮะ เป็นตัวแทนจากสวนรถไฟนะฮะเพียงรุ่นเพียงคนเดียวเท่านั้นจากจาก ในรุ่นอายุเขานะฮะอันดับหนึ่ง
ใช่ เช็คกินก่อนเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
สี่เจ็ดเก้า
อันดับสอง สามนะฮะตามมาฮะ
สี่เจ็ดเก้า
โอ้โห
ผมเห็นแล้วนะคุณคุณแม่สี่เจ็ดเก้านะครับ
อันดับสี่ และอันดับห้านะฮะ
สี่เก้าศูนย์ครับสี่
สุด
เข้ามาครับห้าอันดับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับในรอบ
สุดยอด
สี่สี่ศูนย์ครับสี่สี่ศูนย์
นี้จะเป็นกรุ๊ป D ต่อไป
สี่หนึ่งศูนย์ครับสี่หนึ่งศูนย์
กรุ๊ป E เตรียมตัวเลย
กวินกวิน
สี่หนึ่งศูนย์
กวินกวินสี่หนึ่งศูนย์ลูก
อยู่ตรงไหนครับ
กวิน กวินมาลูกกวินวันนี้ลูก